สวัสดีค่ะ พบกันกับเล็กนะคะและที่นี่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำขนมไทยโบราณอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือเมนูของขนมปลากริมไข่เต่าค่ะ เป็นขนมไทยสูตรโบราณนะคะ ที่เดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วค่ะ วิธีการทำในวันนี้นะคะ เราก็จะทำแบบไม่ยากเหมือนเช่นเคยนะคะทำแบบง่ายๆ คุณผู้ชมทำตามได้แน่นอนค่ะ ก่อนไปรับชมส่วนผสม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบในวันนี้นะคะ จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน ตามมาด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำเปล่านะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวจะต้องนำไปต้มให้เดือดค่ะ เทียนอบนะคะ เพื่อให้ตัวขนมเรามีความหอม ใบเตย 4 ใบค่ะ ก็ขมวดเป็นปมให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ สำหรับการทำแป้งนวลเราใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำกะทิในวันนี้มี 2 ส่วนนะคะ ในส่วนของกะทิเค็มจะใช้หัวกะทิ ตามมาด้วยดอกเกลือค่ะ และในส่วนของกะทิหวานจะมีหางกะทิ ตามมาด้วยน้ำตาลโตนดค่ะ ถ้าไม่มีใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวได้เลยนะคะ และตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลโอทึงค่ะ โอเคค่ะ ได้วัตถุดิบตามนี้แล้วนะคะ ไปลงมือทำกันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องนำแป้งมาผสมรวมกัน แล้วก็จะต้องใช้เทียนอบด้วยนะคะ เพื่อให้ได้เนื้อขนมที่มีความหอมนั่นเองค่ะ เราใช้แป้ง 3 ชนิดนะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ และตามด้วยแป้งมันนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็ผสมรวมกันนะคะ จำเป็นต้องใช้แป้งทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้เนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ผสมรวมกันแบบนี้นะคะ เราจะใช้เทียนอบนะคะ อบตัวแป้งเนี่ยค่ะ ให้มีกลิ่นหอมสัก 1 ชั่วโมงนะคะ คุณผู้ชมจะใช้เทียนอบยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็ต้องจุดเทียนก่อน จุดทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ ทีนี้วิธีการอบที่บอกว่าจะทำให้ได้ตัวเนื้อขนมที่มีกลิ่นหอมก็คือจะต้องให้ไฟอะค่ะลนจนถึงเนื้อเทียนนะคะ ก่อนที่จะดับไฟแล้วก็ปิดฝาอบไว้1ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ถึงเนื้อเทียนเนี่ยมันก็จะได้แค่กลิ่นไหม้เนาะไม่ได้กลิ่นหอม โอเค อันนี้เป็นเทียนอบอันใหม่ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็จุดให้ถึงเนื้อเทียนเลยนะคะ ใครที่ชอบทานขนมปลากริมไข่เต่านะคะ วันนี้ได้สูตรดีๆแล้ว นำไปทำทานเองที่บ้านได้เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะด้วย เล็กก็จะสาธิตแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมทำตามได้แน่นอนค่ะ โอเค ตอนนี้ไฟก็ลนจนถึงเนื้อเทียนแล้วนะคะ ดับไฟได้เลย ปิดฝาทันทีนะคะ โอเค พักนะคะในส่วนนี้ไว้1ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผสมตัวแป้งเข้ากับน้ำเดือดกันค่ะ ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เล็กก็นำน้ำเปล่านะคะ ต้มให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตัวแป้งของเราที่อบควันเทียนก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้น้ำเดือดนะคะ เทลงในแป้ง เพราะฉะนั้นเตรียมไม้พายด้วยค่ะ อย่าเทรวดเดียวนะคะ ค่อยๆผสมนะ แล้วก็นำแป้งนะคะคลุกเข้ากับน้ำเดือดค่ะ ในบางสูตรจะนำแป้งไปผัดในกระทะนะคะ แต่สำหรับเล็กเนี่ยเล็กรู้สึกว่าใช้วิธีการนี้ง่ายกว่ามากนะคะ ก็คือนำน้ำเดือดมาผสมกับแป้งแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องผัดในกระทะเนาะ ทำแบบนี้ก็สามารถนวดแป้งได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็ใช้มือนะคะ นวดแป้งตอนนี้แป้งอุ่นๆเนาะ ค่อนข้างร้อนแต่ว่าเล็กก็นวดได้แล้วนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าร้อนเกินไปก็ ผสมแป้งนะคะ ให้อุ่นมากกว่านี้เนาะ มันจะได้ปั้นได้ง่าย โอเคค่ะ ตอนนี้เล็กนวดแป้งมาครบ10นาทีแล้วนะคะ แป้งก็เหนียวนุ่มดีแล้วค่ะ ปิดฝาหรือใช้ผ้าขาวบางคลุมแป้งไว้นะคะ พักไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ ตอนนี้ก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิค่ะ จะแยกเป็น2ส่วนเนาะ น้ำกะทิเค็ม แล้วก็น้ำกะทิหวานค่ะ เปิดแก๊สนะคะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำกะทิเค็มก่อนค่ะ ใช้หัวกะทิ 100% นะคะ แล้วก็ดอกเกลือค่ะ แล้วก็ใบเตย 2 ใบมัดให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งไฟพอเดือดเล็กๆก็พอนะคะ ไม่ต้องการให้กะทิส่วนนี้แตกมันเนาะ แค่พอเดือดเล็กๆก็นำขึ้นแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วค่อยไปทำในส่วนของกะทิหวานกันค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็ปิดแก๊สแล้วก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิหวานกันนะคะ มาทำกะทิหวานกันต่อนะคะ เปิดแก๊สค่ะ แล้วก็เติมหางกะทิลงไปนะคะ ในส่วนของกะทิหวานนะคะ ไม่ใช้หัวกะทิเนาะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเข้มข้นเกินไป ทั้งหัวกะทิและหางกะทินั่นเองค่ะ ในส่วนของกะทิหวานใช้หางกะทิก็พอนะคะ น้ำตาลวันนี้เล็กใช้2ส่วนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลโตนดเนี่ยสีเขาไม่ค่อยเข้มเนาะ เราก็จะเพิ่มสีให้เขาด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลโอทึงนั่นเองค่ะ เพิ่มความหอมนะคะด้วยใบเตยค่ะ ในส่วนนี้เดี๋ยวพอกะทิเดือดเล็กๆน้ำตาลละลายจนหมดก็พักไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพอครบเวลาเราค่อยไปปั้นแป้งกันค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาปั้นแป้งกันได้เลยค่ะ แป้งก็แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราจะทำตัวปลากริมเนาะ ตัวที่เป็นยาวๆ อีกส่วนหนึ่งทำไข่เต่าเป็นรูปกลมๆวงรีนั่นเองค่ะ เราก็โรยแป้งนวลใส่มือเรานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปั้นยากนะคะ หยิบตัวแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ปั้นค่ะระหว่างที่เล็กปั้นตัวขนมนะคะ เราก็จะนำแป้งนวลนะคะโรยลงบนแป้งที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ กันแป้งติดกันนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของตัวแป้งปลากริมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปปั้นตัวไข่เต่ากันต่อค่ะ สำหรับตัวไข่เต่าเนาะ เขาก็จะปั้นเป็นรูปกลมนะคะ แล้วก็เป็นรูปทรงวงรีนั่นเองค่ะ เลียนแบบไข่เต่าตามธรรมชาติจริงๆนะคะ แต่ว่าเหมือนอย่างที่เล็กบอกเนาะ ไม่เอาลูกใหญ่เกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันซึมน้ำกะทิได้ไม่ดี มันจะไม่อร่อยค่ะ คลึงแป้งเป็นกลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆปั้นแบบนี้ ก็จะได้แป้งลักษณะวงรีแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นตัวขนมใกล้เสร็จแล้วนะคะ ไปตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรานำขนมลงต้มกันค่ะ หลังจากที่เราปั้นตัวขนมเสร็จแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำจะต้องเดือดพล่านนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำขนมลงต้มอะค่ะ มันก็จะได้เซ็ตตัวในน้ำเดือดเนาะ เราจะไม่ต้มพร้อมกันนะคะ เราจะต้มในส่วนของตัวที่เป็นไข่เต่าก่อน และน้ำกะทิเค็มก็จะยังต้องร้อนอยู่ เล็กก็วอร์มไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้มันร้อนอยู่เนาะ ใส่ตัวขนมลงในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ต้องคนด้วยนะ เพราะว่าถ้าแป้งนอนก้น เดี๋ยวแป้งจะติดกระทะ แล้วแป้งจะไหม้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ตัวไข่เต่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกะทิก็ตั้งไฟอีกรอบนึงให้ร้อนนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำค่ะ ตักตัวไข่เต่าลงในน้ำกะทิเค็มได้เลยนะคะ ตอนนี้จะดูว่าน้ำกะทิยังใสอยู่เนาะ แต่เดี๋ยวพอเราพักตัวไข่เต่านะคะ ทิ้งไว้ในน้ำกะทิร้อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะอิ่มน้ำกะทิแล้วก็ทำให้น้ำกะทิเนี่ยข้นขึ้นเองนะคะ โอเค ในส่วนนี้พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาต้มในส่วนของตัวปลากริมกันค่ะ น้ำต้มให้เดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวปลากริมลงต้มได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คนด้วยนะ แป้งมันนอนก้น คนเบาๆสักเล็กน้อยก็พอค่ะ น้ำเดือดพล่านแบบนี้นะคะ ต้มต่อไปอีกสัก 5 นาทีนะคะ เอาให้ชัวร์ว่าแป้งสุกเนาะ แล้วก็ในส่วนของกะทิหวานนะคะ ตั้งไฟอีกรอบนึงให้ร้อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักแป้งใส่ในส่วนของกะทิหวานนะคะ อย่าลืมนะกะทิหวานต้องตั้งไฟให้ร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักตัวขนมไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังร้อนจัดเนาะ เดี๋ยวพักเขาไว้ก่อนแล้วค่อยมาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปลากริมไข่เต่าของเราค่ะ ตอนนี้เล็กใส่หม้อดินเผาไว้เนาะ มาดูหน้าตากันนะคะ โห ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยในครัวของเรานะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานขนมปลากริมไข่เต่าเหมือนเล็ก ลองนำสูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ แล้วก็วิธีการทำเนี่ยไม่ยากเนาะ ทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ตักเสิร์ฟตัวปลากริมนะคะในน้ำกะทิหวาน สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลาที่จะมารอให้ตัวแป้งกับน้ำกะทิอะค่ะ เขาเข้ากันเนาะ เราสามารถนำแป้งมันเล็กน้อยผสมกับน้ำเปล่านะคะ ผสมลงไปในหม้อได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนานเนาะ ก็จะทำให้ตัวน้ำกะทิอะค่ะ เขาข้นขึ้นนั่นเอง แต่ถ้ามีเวลาอยากจะพักให้ตัวแป้งอะค่ะ ค่อยๆคลายออกมาในน้ำกะทิ ตัวน้ำกะทิก็จะข้นขึ้นเหมือนกันนะคะ โอเค แค่นี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปลากริมไข่เต่าของเราค่ะ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ รับประกันว่าคุณผู้ชมจะสามารถทำได้เหมือนที่เล็กทำในวันนี้นะคะ เราเจอกันใน EP หน้านะคะ จะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับเล็กและที่นี่ ChefLek Official สวัสดีค่ะ